สวัสดีครับ นี่คือบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่น ช่องสำหรับแฟนๆซีรีส์ญี่ปุ่นและใครที่กำลังสนใจในซีรีส์ญี่ปุ่น ภาพยนตร์เรื่อง Tokyo Revengers สอง ฮาโลวีนสีเลือดภาคศึกตัดสิน ได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ก่อนหน้านั้น วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ก็มีงาน First Screening Event with Yuki Yamada ด้วยนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ไปร่วมงานด้วยนะ วันนี้ไม่ได้จะมารีวิวหนัง แต่จะมาแนะนำผลงานซีรีส์ญี่ปุ่นสุดปัง ซีรีส์ญี่ปุ่นที่น่าสนใจของเหล่านักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ที่ขอรวบตึงนักแสดงเด่นๆจาก Live Action ทุกภาคมานำเสนอคนละสองเรื่องนะครับ เผื่อใครดูหนังแล้วอยากไปตามดูผลงานเรื่องอื่นๆต่อ มาแนะนำให้ฟังกันแล้วครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มจาก Kitamura Takumi ผู้รับบทเป็นทาเคมิจิ ทาคุมิเข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่ยังเด็กๆเลยนะครับ เป็นทั้งนักแสดงแล้วก็เป็นนักร้องนำวงดิช วงร็อกแดนซ์สุดพลังอีกด้วย จุดเด่นของ Kitamura Takumi คือการสื่อสารอารมณ์ทางสายตาเศร้าๆของเขาครับ ซีรีส์ของเขาที่ขอแนะนำกันนะครับ เรื่องแรก โทนาริโนะคาโซคุวะ อาโอคุมิเอรุ ซีรีส์จากปี สองพันสิบแปด เรื่องนี้คิทามุระรับบทเป็นบาร์เทนเดอร์ที่เป็นเกย์ เขามีคนรักอายุมากกว่าเขาครับ เป็นบทบาทที่ท้าทายความสามารถทางการแสดงของเขาและที่สำคัญคือเอื้อให้เขาได้โชว์เสน่ห์ทางการแสดงออกมาอย่างเต็มพิกัดด้วยครับ อีกหนึ่งเรื่องคือนิจิโร่คารุเตะ ซีรีส์แนวการแพทย์จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่องนี้คิทามุระรับบทเป็นบุรุษพยาบาลหนุ่มในหมู่บ้านอันห่างไกล เรื่องนี้เขาได้แสดงทุกอารมณ์เลยนะ ทั้งสนุกสนานเฮฮาเศร้าดราม่ารวมถึงเป็นที่มาของมีมอันนี้ด้วย ต่อกันที่ Yoshizawa Ryo ผู้รับบทไมกี้ Yoshizawa Ryo หรือว่าโอเรียว นักแสดงผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสมบัติแห่งชาติญี่ปุ่นเลยนะ เขาเป็นนักแสดงที่ทุ่มเทให้กับทุกบทบาทครับ แล้วก็มักเลือกรับบทที่ท้าทายความสามารถ จุดเด่นของโอเรียวคือการแสดงด้านดราม่าครับ เขาแสดงดราม่าได้ดีมากๆ ซีรีส์ที่ขอแนะนำกันมีสองเรื่อง เรื่องแรกคือเซเต็งโอซึเกะ ซีรีส์ไทกะจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่องนี้โอเรียวแสดงเป็นชิบุสวะเออิจิ บิดาแห่งเศรษฐศาสตร์และเศรษฐกิจยุคใหม่ของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นที่มีตัวตนอยู่จริงๆ เขาแสดงตั้งแต่หนุ่มจนชราภาพเลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยได้พิสูจน์ความสามารถทางการแสดงของเขาจนเขาได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมด้วยนะ เรื่องนี้เนี่ยถ่ายทำช่วงเดียวกับ Tokyo Revengers ภาคแรกเลยครับ เป็นบทบาทสองบทบาทที่สำคัญของเขาเลยนะ ในซีรีส์ไทกะเรื่องนี้นะครับ เขาต้องเพิ่มน้ำหนักตัวเป็น สิบ กิโล ในช่วงที่ชิบุสวะเออิจิอยู่ในช่วงวัยชรานะครับ แล้วก็ต้องรีดน้ำหนัก ลดน้ำหนักลงมาแบบฮวบฮาบเลยเพื่อมารับบทไมกี้ เพราะฉะนั้นใครที่ดูภาพยนตร์เรื่อง Tokyo Revengers แล้วค่อนขอดว่าไมกี้แก้มเยอะจังเลยแบบ baby fat เยอะอะไรอย่างเงี้ย เหตุผลก็คือมาจากการรับบทสำคัญสำคัญสองบทบาท ที่เขาทุ่มเทให้สุดตัวนั่นเองครับอ้ออีกอย่างหนึ่งนะ บทบาทนี้เนี่ยยังทำให้โอเรียวได้รับเชิญไปเป็นคนปิดตลาดหุ้นประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยครับ อีกหนึ่งเรื่องคือ พี ไอ ซี ยู ซีรีส์แนวการแพทย์จากปี สองพันยี่สิบสอง เรื่องนี้เขาแสดงเป็นหมอคนใหม่ในแผนก เอ็น ไอ ซี ยู หรือแผนกผู้ป่วยวิกฤตเด็ก ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดฮอกไกโดครับ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่เขาได้โชว์ศักยภาพทางการแสดงของเขา ต่อกันที่ Yamada Yuki ผู้รับบทราเคน พี่ยูกิขวัญใจของใครหลายๆคน และเพิ่งมาเยือนเมืองไทยไปกับงาน First Screening Event เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ จุดเด่นทางการแสดงของ Yamada Yuki คือความทุ่มเทในทุกบทบาท แล้วก็inner ทางการแสดงของเขาที่ทุ่มสุดตัวเลย ซีรีส์ที่เลือกมาแนะนำมี สอง เรื่อง สอง รสชาติเลยนะครับ เรื่องแรก ซันนินโนปาปะหรือว่า Three Papas สามสุดหล่อคุณพ่อมือใหม่ ซีรีส์จากปี สองพันสิบเจ็ด เรื่องนี้นะครับ พี่ยูกิแสดงเป็นหนุ่มออฟฟิศหนึ่งในเพื่อนร่วม share house ที่ต้องมาเป็นคุณพ่อจำเป็น ที่เลือกมาแนะนำกันก็เพราะว่าบทนี้น่ารักมากๆ แล้วซีรีส์เรื่องนี้ก็มีทั้งความอบอุ่น มีกลิ่นอายความเป็น comedy ที่น่าติดตามมากๆด้วย ใครที่ชอบซีรีส์แนวเยียวยาจิตใจ บทน่ารักน่ารัก feel good มีกลิ่นอาย comedy เนี่ย ต้องไม่พลาดชมเรื่องนี้เลยนะ มีสตรีมมิ่งทาง Monomax ครับ อีกหนึ่งเรื่องคือ Homeroom ซีรีส์จากปี สองพันยี่สิบ เรื่องนี้ Yamada Yuki แสดงเป็นครูหนุ่มผู้เป็นที่รักของคนทั้งโรงเรียนเลยนะ แต่จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยเป็นโรคจิต เป็น stalker แล้วก็กระหายความเป็นฮีโร่มากๆ Yamada Yuki ทุ่มเทให้กับบทบาทนี้มากๆนะครับ ทั้ง inner ทางการแสดง รวมถึงการทุ่มหมดตัว หมดตัวจริงๆ ไม่เหลือเลยสักชิ้น เรื่องนี้มีให้รับชมทาง Monomax ต่อกันที่ซูกิโนะโยสุเกะผู้รับบททัจิบานะนาโอโตะซูกิโนะโยสุเกะเป็นพระเอกเคมีสาธารณะอีกหนึ่งคนของญี่ปุ่นเลยนะ จุดเด่นของเขาคือแสดงเข้าขากับทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่ รุ่นใหม่ หรือแม้แต่กับเด็กเล็กๆ ทุกเพศทุกวัยเขาแสดงได้อย่างเข้าขามากๆ ซีรีส์ที่เลือกมาแนะนำกันนะครับ เรื่องแรก Scams ซีรีส์ตีแผ่แก๊ง call center เขารับบทเป็นเด็กหนุ่มที่ตกงานกระทันหัน แถมมีภาระทางการเงินเยอะมากๆ เลยถูกชักชวนเข้าสู่ธุรกิจสีเทาอย่างการหลอกเงินชาวบ้าน เรื่องนี้เนี่ยไปติดตามความเจ้าเล่ห์แล้วก็เล่ห์เหลี่ยมของกลโกงได้ มีสตรีมมิ่งทาง Netflix อีกหนึ่งเรื่องคือ Koi Desu ซีรีส์จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่องนี้ซูกิโนะซังนะครับแสดงเป็นยังกี้ฉายาเสือดำพระเอกของเรื่องเลยนะ แต่จริงๆตรงนี้ยังกี้คนเนี้ยมีจิตใจที่ดีมากๆเลยนะ เรื่องนี้เนี่ยเคมีนักแสดงนำดีมากๆเลย ใครชอบซีรีส์แนวโรแมนต์แนว rom-com รวมถึงอยากเห็นซูกิโนะโยสเกะ ในบทบาทที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆ พลาดไม่ได้นะครับเรื่องนี้ ต่อกันที่อิโซมุระฮายาโตะผู้รับบทอัคคุง ผมเคยแนะนำอิโซมุระไปแล้วนะครับในคลิปแนะนำนักแสดงจากซีรีส์ Alice in Borderland แต่ก็ขอแนะนำอีกทีละกัน อิโซมุระฮายาโตะเป็นนักแสดงที่มีผลงานมาเยอะมากๆ เยอะราวกับบ้านเป็นหนี้เลยอะ จุดเด่นในการแสดงของอิโซมุระซังนะครับก็คือการถ่ายทอดตัวละคร โดยเขาเนี่ยจะเปลี่ยน character ตามนิสัยใจคอพื้นเพของตัวละคร ได้อย่างแตกต่างกัน ซีรีส์ที่เลือกมาแนะนำกันได้แก่ เรื่องแรกนะครับ From Today It's My Turn ซีรีส์จากปี สองพันสิบแปด อิโซมุระฮายาโตะรับบทเป็นยังกี้ตัวร้ายจากซีรีส์สุดฮา เรื่องนี้มีให้รับชมทาง Netflix อีกหนึ่งเรื่องคือโคอิซุรุฮาฮาตาจิ ซีรีส์จากปี สองพันยี่สิบ เรื่องนี้อิโซมุระแสดงเป็นหนุ่มออฟฟิศที่ไปหลงรักรุ่นพี่สาวใหญ่ในที่ทำงานครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาแสดงได้มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็มีฉากเปลืองเนื้อเปลืองตัวเรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆ รวมถึงทำให้เขาเป็นนักแสดงที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเลยจากบทบาทในเรื่องนี้นะครับ ต่อกันที่ซูซูกิโนบุยุกิผู้รับบทคิโยมาเซะ เป็นนักแสดงที่มักได้รับบทยังกี้ตัวร้ายอยู่เสมอๆ แต่ก็มักจะมีเคมีที่เข้าขากับนักแสดงชายด้วยกันมากกว่านะครับ ผลงานของเขาที่เลือกมาแนะนำกันนะครับ โอเรตาจิวะอาบุนาคุไน หรือยอดนักสืบไปเรื่อยเปื่อย ซีรีส์สืบสวนสุดฮาแล้วก็ปั่นป่วนมากๆจากปี สองพันยี่สิบ นะครับ โนบุรับบทเป็นตำรวจหนุ่มหล่อฝีมือดี แต่ขี้เกียจขี้เก๊กแล้วก็ขี้คุย เขาและคู่หูพยายามจะหาหนทางอู้งานอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ดันปิดคดีได้อย่างคูลๆตลอดเลย สมกับคำพูดติดปากของเขาว่าอู้งานอย่างคูล ปิดคดีอย่างคูล อีกหนึ่งเรื่องที่แนะนำกันคือ Koi Desu ซีรีส์จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่องนี้เขาแสดงเป็นยังกี้คู่ปรับของพระเอกที่เหมือนจะเป็นตัวร้าย แต่ก็ไม่ได้ร้าย แถมยังช่วยเหลือพระเอกในทุกๆเรื่องอีกด้วย แต่ตัวละครนี้ก็มีการหักมุมสุดๆ ต้องไปติดตามดูกันได้ใน Koi Desu ต่อกันที่มาเอดะกอร์ดอน ผู้รับบทมิซึยะ หลายคนรู้จักเขาในฐานะน้องชายของแมคเคนยูนะครับ แต่ว่ากอร์ดอนเนี่ยก็มีฝีมือการแสดงที่ไม่แพ้ใครเลยนะ ความโดดเด่นของเขาเนี่ยคือการใช้สายตาแล้วก็ลุคอ้อนบางอย่างที่ contrast กับลุคแมนๆดิบๆของเขานะครับ ซีรีส์ที่เลือกมาแนะนำกัน เรื่องแรก Promise Cinderella ซีรีส์จากปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ซีรีส์ rom-com ที่สร้างจากมังงะตาหวานนะครับ กอร์ดอนรับบทเป็นนักเรียนหนุ่มหล่อรวย แต่ว่ามีนิสัยเฮียหมา bad boy มากๆ เขาจ้างนางเอกมาอยู่ด้วยแล้วก็มีการเล่นเกมเดิมพัน แต่สุดท้ายเขาก็ค่อยๆตกหลุมรักนางเอกของเรื่องครับ เรื่องนี้มีสตรีมมิ่งทาง Monomax ครับ อีกหนึ่งเรื่องคือ Elpis ซีรีส์สืบสวนจากปี สองพันยี่สิบสอง เรื่องนี้เขารับบทเป็นโปรดิวเซอร์รายการโทรทัศน์หนุ่มไฟแรง ที่จับมือกับอดีตนักข่าวหญิงร่วมกันขุดคุ้ย เจาะลึกแล้วก็รื้อคดีเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่อง ต่อกันที่มามิยะโชทาโร่ผู้รับบทคิสกิ จากนายแบบสู่นักแสดงฝีมือดีเลยนะครับ ที่ได้แสดงบทบาททุกบทบาท ไม่ว่าจะเป็นบทกาวสุดขั้ว บทตัวร้ายชั่วสุดซีด ไปจนถึงบทโรแมนติกที่เป็นพ่อไมโครเวฟสุดอบอุ่น ให้แฟนๆได้อินได้ฟินได้จิ้นตามกันนะครับ ซีรีส์ของเขาที่เลือกมาแนะนำกัน ได้แก่ เรื่องแรกคือ Remo Love ซีรีส์จากปี สองพันยี่สิบ ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้กับบทบาทพระรองสุดหล่อเจ้าเสน่ห์ มามิยะเป็นพนักงานขายทำงานที่เดียวกับนางเอกครับ อีกเรื่องคือ Nanba เอ็ม จี ไฟว์ ซีรีส์จากปี สองพันยี่สิบสอง เรื่องนี้เขารับบทนำเป็นนักเรียนที่มาจากครอบครัวยังกี้สุดโหด ที่ขอเป็นนักเรียนทั่วไปเวลาอยู่ในโรงเรียนนะครับ เขาซ่อนบุคลิกโหดๆ บุคลิกยังกี้เอาไว้ เพราะว่าอยากเป็นคนปกติบ้าง แต่จะปิดได้ไหมอ่ะ ก็ต้องไปติดตามดูกัน เป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่มามิยะนะครับ ได้โชว์ skill เรื่องความกาว ความฮา ความบ้าระห่ำ แล้วก็ได้โชว์ฝีมือทางการแสดงของเขาด้วย เรื่องนี้เคยออกอากาศทางช่อง True Asian More ทาง True Visions ต่อกันที่มุราคามินิจิโร่ ผู้รับบทเป็นคาสึโทระ ผมเคยแนะนำนิจิโร่ไปแล้วนะครับ ในคลิปแนะนำนักแสดงจากซีรีส์ Alice in Borderland แต่ว่าก็ขอแนะนำอีกทีละกัน จุดเด่นของเขาเนี่ยคือเขาสามารถใช้ charisma หรือว่าเสน่ห์ทางการแสดงทำให้ผู้ชมจดจำเขาได้ในทุกบทบาทเลยครับ ส่วนใหญ่เขาจะแสดงภาพยนตร์นะ แต่ว่าก็มีซีรีส์หลายเรื่องที่น่าสนใจ เรื่องแรกที่หยิบมาแนะนำกันคือ Cold Case ซีซั่นหนึ่ง ตอนที่ห้า เป็นบทรับเชิญครับ แต่ถึงจะเป็นบทรับเชิญแต่เขาก็โดดเด่นมากๆนะ ในเรื่องเนี่ยเขาเล่นเป็นนักเรียนชมรมว่ายน้ำที่เข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมที่ยังปิดไม่ได้ อีกหนึ่งเรื่อง เรื่องนี้เนี่ยเป็นตำนานเลยล่ะ เพราะว่าก็คือ Alice in Borderland ทั้งซีซั่นที่หนึ่งและสอง จากปี สองพันยี่สิบ และปี สองพันยี่สิบสอง กับบทบาทจิชิยะ ตัวละครที่ฉลาดแล้วก็มีเสน่ห์สุดๆ เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผู้ชมรักมากๆ จากซีรีส์ชุด Alice in Borderland นะครับ แล้วก็ทำให้เขามีฐานแฟนๆ เยอะมากๆด้วยจากซีรีส์เรื่องนี้ ต่อกันที่ทาคาซุงิ มาฮิโร่ ผู้รับบทมัตสึโนะจิฟุยะ มาฮิโร่นะครับ เป็นนักแสดงที่มีโครงหน้าเป๊ะมากๆเลยนะ แววตาก็เป็นประกาย รวมถึงมีเสน่ห์ทางการแสดงสูงมากๆด้วย จุดเด่นของมาฮิโร่เนี่ยคือแววตาครับ ที่สามารถสื่อสารอารมณ์ต่างๆได้ดี ทั้งเศร้าเสียใจดีใจไปจนถึงบทตัวร้าย รวมถึงเขาจะสร้างบุคลิกบางอย่างที่ทำให้ตัวละครนั้นๆนะมีความน่ารักมากๆ ซีรีส์ที่เลือกมาแนะนำกันเรื่องแรกคือ High School Chorus ซีรีส์จากปี สองพันสิบห้า เรื่องนี้มาฮิโร่รับบทเป็นเด็กที่ไม่ยอมไปโรงเรียนด้วยปมบางอย่างในใจของเขา จนเพื่อนๆมาตามตัวเขาถึงบ้าน และชวนเขาเข้าชมรมประสานเสียง อ้อ เรื่องนี้มีความวายในบทของมาฮิโร่ด้วยนะครับ เคยออกอากาศทางช่องไทย พี บี เอส ด้วยนะ อีกหนึ่งเรื่องคือ วาตาชิโนะโอโยเมะคุง ซีรีส์จากปี สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่งจบไปเลย มาฮิโร่รับบทเป็นชายหนุ่มที่เก่งกาจเรื่องทำกับข้าวแล้วก็เรื่องทำงานบ้าน เขาได้แต่งงานหลอกๆกับรุ่นพี่ในที่ทำงานที่เขาแอบปลื้ม ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยงานบ้านไม่ได้ อาหารก็ทำไม่เป็น เขาก็เลยกลายมาเป็นพ่อศรีภรรยาผู้น่ารัก เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่ารักมากๆครับ อีกหนึ่งคนที่เป็นที่ชื่นชอบมากๆ คือนากายามะเคนโตะ ผู้รับบทบาจิ เขาเป็นน้องชายของนากายามะเอตะนักแสดงชื่อดังนะครับ ซึ่งเคนโตะเนี่ยก็มีฝีมือทางการแสดงที่โดดเด่นไม่แพ้ใครเลยนะ จุดเด่นของเขาคือการตีบทแตก แล้วก็เก็บรายละเอียดบทบาทต่างๆได้ดีมากๆเลยครับ ซีรีส์ที่แนะนำเรื่องแรกคือ Cold Case มีด้วยกัน สาม ซีซั่นเลยนะ เรื่องนี้เนี่ยเขารับบทเป็นตำรวจนักสืบในหน่วยงานไขคดีที่ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายมาลงโทษได้ครับ อีกหนึ่งเรื่องคือ Double ซีรีส์จากปี สองพันยี่สิบสอง เคนโตะรับบทเป็นนักแสดงละครเวที ผู้ผลักดันเพื่อนนักแสดงคนสนิทของเขาให้ไปถึงฝั่งฝัน ทั้งๆที่เขาเองก็มีความสามารถไม่แพ้กันเลย เรื่องนี้เขาแสดงเก็บรายละเอียดได้ดีสุดๆไปเลย ปิดท้ายที่อิมาดะมิโอะ รับบทเป็นฮินะ แฟนสาวของทาเคมิจิ นอกจากความสวยสะพรั่งแล้วฝีมือทางการแสดงของเธอก็ไม่เป็นสองรองใคร บทดีก็แสดงได้ บทร้ายก็โดดเด่น มีรางวัลการันตี ซีรีส์ที่เลือกมาแนะนำกันนะครับ เรื่องแรก ฮานะโนจิฮาเระ รักใสๆหัวใจผลิบาน ซีรีส์จากปี สองพันสิบแปด เรื่องนี้เนี่ยนะครับ เธอรับบทเป็นนักเรียนสาวในแก๊ง ซี ไฟว์ อารมณ์ประมาณเป็นซุปเปอร์เหลนรหัสของรุ่นพี่ เอฟ โฟร์ อะอะไรทำนองนี้นะครับ เป็นแก๊งที่คอยมาจับคนจนให้ออกจากโรงเรียน โดยเฉพาะนางเอกของเรื่องเนี่ยเป็นที่หมายตาเลย เหมือนจะเป็นตัวร้ายนะ แต่สุดท้ายก็ลงเอยกับการเป็นเพื่อนซี้ของนางเอก อีกหนึ่งเรื่องนะครับ คือวารุซีรีส์จากปี สองพันยี่สิบสอง ซีรีส์ที่ทำให้อิมาดะมิโอะได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมด้วยนะ กับบทบาททานากะมาริลิน พนักงานออฟฟิศผู้เปี่ยมพลังงานในซีรีส์ woke ความเท่าเทียมทางเพศแห่งปี สองพันยี่สิบสอง เลย และนี่คือผลงานซีรีส์ญี่ปุ่นจากบางส่วนของทีมนักแสดงภาพยนตร์เรื่อง Tokyo Revengers ทุกภาคนะครับอันนี้รวบรวมมาแนะนำกันเฉพาะซีรีส์นะครับ ไม่ได้นำเสนอเรื่องส่วนตัวประวัติหรือว่าพวกข่าวคราว ไม่งั้นยาวเกิน แฟนๆ อย่าลืมไปชมภาพยนตร์เรื่อง Tokyo Revengers ส อง ฮาโลวีนสีเลือดภาคศึกตัดสินในโรงภาพยนตร์ที่มีรอบฉายนะครับ อย่าลืมไปดูกันนะ แล้วก็อย่าลืมตามดูซีรีส์ญี่ปุ่นที่พวกเขาแสดงด้วยนะครับ การันตีความสนุกตามที่ได้แนะนำไปเลยในคลิปนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ อ้อ จะบอกว่าเดี๋ยวผมจะเพิ่มคลิปวิดีโอสั้นเข้ามาด้วยนะ ใครที่ไม่ชอบฟังอะไรยาวๆ ชอบสั้นๆ เนี่ย จะมีมาฝากกันด้วยนะครับ ติดตามกันได้เลย หรือใครจะเข้ามาร่วมพูดคุยกันในคอมเมนต์ในช่อง YouTube นี้ หรือไปร่วมพูดคุยกันในเพจบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นทาง Facebook ก็จะยินดีมากๆครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ